สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม หลังจากที่ผมได้มาหาพ่อใบนะครับ รอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้มาสั่งกรงกับท่านนะครับ ก็คือโทรมาสั่งนะครับ วันนี้ก็เลยตามมาดูครับว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะครับ ได้กี่ลูกกี่ใบแล้วนะครับ ซึ่งผมโทรมาสั่งพ่อใบล็อตแรกก็คือจะเน้นกรงลวดนะครับ กรงที่ทำจากลวดนี่ 10 ใบนะครับ และวันนี้ก็จะมาเพิ่มอีกกรงไม้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เห็นคุยกับพ่อใบอยู่ แกบอกว่าโอ้โห ส่ายหัวครับ เพราะว่าทำคนเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้กรงลวดนี่ขึ้นไว้เยอะมากนะครับ ก็ท่านทำกับแฟน กับยายอะครับ กับยายนะครับ ช่วยกันนะครับ ผมก็เลยตามมาดูครับผมพี่น้องครับ นี่พ่อใบกำลังยุ่งงานอยู่ครับผม พ่อใบครับผม สวัสดีอีกรอบหนึ่งพ่อ
ครับ
ครับผม โอ้โห ครับผม นี่แหละของจริงครับพี่น้องครับ ขึ้นเรียบร้อยนู่นนะครับ ยายครับผม พ่อใบยายก็ช่วยใช่ไหมครับ ยายก็ช่วยพ่อใช่ไหม
ช่วยอยู่
ทำแบบไหนยายทำแบบไหน ยายเป็นคนทำยังไง
ทำตัวนี้ก็ทาสี
โอ้ ยายทาสี
ทาสีให้
โอ้ ยายทาสีให้
เพียง
แล้วก็อะไรอีก เดี๋ยวค่อยไปถามยายดีกว่าว่ายายทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ขึ้นแล้ว
พอเฮ็ดอันนี้แล้วเพิ่นก็ทา มาเฮ็ดอันนี้ให้แล้ว
ครับ
พอเฮ็ดอันนี้แล้วเพิ่นก็สิตัดอันนี้ออกให้ ตัดส่วนมัน
ครับ ก็เหลือแต่กรง
เพราะบ่
นะครับ
อยู่ซื่อๆนะ
โอ้
ซอยกันไป
ครับ ตอนนี้กำลังเข้าถึงขั้น เขาเรียกอะไรนี่ พ่อใบทำสานอะไรนี่ สาน
มัดริ้ว มัด
โอ้ มัดด้วยเอ็นนะครับ ใช้เอ็นนะครับผม นี่แหละครับ โอ้โห เมื่อกี้ท่านพักผ่อนอยู่นะ ผมก็เลยมากวนเวลาท่านนอนพักผ่อน ทำเล่นไปเรื่อยเนาะพ่อใบเนาะ
ครับ
ครับ ทำเล่นไปเรื่อยๆนะครับ คือผมสั่งเลยนะครับล็อตแรกนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็คือกรงนะครับ ที่ทำจากลวดนะครับ เดี๋ยวไม้ไผ่นี่ เดี๋ยวไง เดี๋ยวต้องคุยกับพ่อใบอีกครั้งหนึ่งว่ายังไง พ่อจะไหวไหมพ่อ ถ้าเกิดสั่งไม้ไผ่อีกสัก 10 ใบ
ไม่ บ่ไหวหรอก
ไม่ไหวเลยพ่อ
มันบ่มีไม้นี่แล้ว
ไม้ไม่มีเหรอพ่อ หรือว่ายังไงครับ
ไม้ก็มีอยู่ คันสิเอามันช้านะ มันสิช้า
โอ้ มันช้าเนาะ
มันบ่เร็ว มันบ่เร็วคือเหล็กเฮา
อันนี้มันก็
คัน
นี่แล้ว นี่แล้วแล้ว
คันเฮาเหลาไว้จังซี่ก็สิไคอยู่
ครับ คือมันจะช้ากว่าเหล็กเนาะ
ช้ากว่าเหล็ก
เอา ถ้าเกิดว่า อันนี้ 10 ใบแล้วถ้าเกิดสมมติว่าสั่งอีก 10 ใบทำลวดนี่จะง่ายกว่าใช่ไหมพ่อใบ หมายถึงว่าสั่งเพิ่มอีกอันนี้อีก 10 ใบนี่เป็น 20 นี่ จะได้หรือเปล่าหรือว่าช้าเหมือนเดิม
โอ้
ฮะ
ให้พ่อเฮ็ดให้เขามาแล้วจะเกินจะ
โอ้มีคิวเหมือนกัน
มีคิวอยู่
แต่ของผมนี่ 10 ใบนี่ได้แน่นอน
ได้
ครับผม
ก่อนแล้วนะอยู่
ครับ 10 ใบแรกเป็นของผมเนาะ
ครับ
ชุดแรกต้องเป็นของผมแหละ
มันไม่คิวอีกนะ
ผมบังคับและขู่เข็นนะครับ <laughs> เนาะยายครับผม
มันได้เว้ากันเลยเนาะมันเอามาให้เฮ็ดให้ผมได้
ครับ ครับ
ว่าซั่น
ลวดของเขา
เฮ็ดไปเรื่อยๆลวดแนวไหนก็ได้ว่าซั่นมันว่า
อ๋อครับเป็นลวดของเขา
แค่นี้พ่อก็จะรัดคิวให้มันเด้
ครับ มันพูดง่ายว่ามันขัดไม่ได้นะครับเขาเอาวัตถุดิบมาให้นะครับ นี่เขาลวดนี่มาให้
เอาลวด
จากไหนนะคนที่เอามาให้จากกระนวลเหรอ
กระนวล
โอ้แถวแถวบ้านผมเลยแหละครับกระนวล
กระนวล
กระนวลน้ำพองเนาะครับผม
มันเฮ็ดงานอยู่
กระนวลบ่ได้แก่มา
พัสดุก่อสร้าง
อ๋อครับแสดงว่าลวดพวกนี้ก็มาจากวัสดุก่อสร้าง
ลวดบ่
เอามาจะใส่
มันหาซื้อมานำบ้านนำอันนี้
อ๋อ
เขาปรุงเฮ็ดสายไฟมันว่าแต่ว่าอันมันเอามาจากพัสดุก่อสร้างมันซื้อนำเขา
ครับครับอ๋อจากวัสดุ
คือเขาเอาเหล็กมาส่งสิมันเป็นผู้
ครับ ครับ
นี่เลย
ทีนี้ที่พ่อสั่งต้องได้รออีกก็คือหัว
ยกกระแพง
หัวใช่ไหมพ่อหัวกรงนี่ใช่ไหมหัวที่เป็นที่พ่อสั่งพ่อสั่งเมื่อคืนแล้วหัวมันนะ
สั่งขึ้นแต่ว่าบ่ต้อง
หัวเกาะ
ครับ
หัวกอมันเนี่ย
นี่แหละพี่น้องครับ
นี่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 
โอ้นี่
หัวเกาะ
สั่งไปอีกเท่าไหร่พ่อสั่งไปอีกกี่อัน
พอมาสั่งมา 30
30
30
โอ้ครับนี่แหละเรื่องนี้นะครับ
แต่ก่อนพอมา
ครับ
40เนาะ เบิดเบิด
ครับ
มันจะซ่าน้ำหัวเด้อ
ครับ ก็คือผมว่าดีอยู่นะพี่น้องครับเพราะว่าอะไรหัวนี่เราสามารถไปเปลี่ยนได้เนาะพ่อใบเนาะ
ครับ
เอาแบบราคาแพงๆเลยก็ได้เนาะอันละ400-500ก็ได้สวยๆใส่ได้เหมือนกันนะครับ
พอเฮ็ดบ่ไหวแล้วก็สิเอาอันมาใส่มันลงทุนหลายเนาะ
ครับก็เอาประมาณนี้แหละเพราะเอาเป็นทุนเท่านี้แหละ
ครับ
ครับ
อืม
สำหรับคนที่เขามีกระตังเขาก็จะไปเปลี่ยนเองหรอกเนาะยายเนาะเขาจะไปเปลี่ยนเองหรอกคนที่แบบเขาเพิ่งถูกลอตเตอรี่ไปงวดเมื่อกี้นี่เขาก็จะเปลี่ยนเอาเองหรอกเนาะนะครับ
มักงามก็สิเอามาใส่
ไอเราก็ไม่กล้าเปลี่ยนใหม่เพราะว่าเราต้องซื้องวดต่อไปอีก
เออเอาพอเบิ่งได้พอ
ครับ
เหมาะสม
ก็คือพอแบบว่าให้แขวนได้นะครับ ผมมันก็แขวนได้นะพี่น้องนี่ อย่างดีเลยแหละนะครับนะนี่อย่างดีเลยนะครับ ก็เลยมา ก็คือต้องรอหัวนี้นะพ่อเนาะสั่งไปเมื่อคืนนี่เหรอได้ยินว่าสั่งเมื่อคืน
แต่ว่าเราว่าจังซี่คันลูกโทรมาก็สิได้อันนี้เลยโทรบ่เป็น
อืม
คันลูกโทรมาจังซี่ค่อยได้เว้าค่อยเว้าเป็น
ครับ
เออ
ครับผมครับผมโอ้โหนี่แหละครับมาแล้วครับมาดูแล้วครับคิวของผม
เอามาได้เที่ยแล้ว
10 ใบนี่ได้แน่นอน แต่ว่าขัดใจคนที่อยากจะได้กรงไม้นะครับ ผมเอากรงเหล็กไปก่อนนะ แต่ว่าผมก็ว่าสวยดีนะครับ ผมนี่กำลังถักเลยนะครับ ผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปคุยกับยายดีกว่า ยายมีหน้าที่ทำอะไร ดูไปดูมานี่เหมือนพ่อใบนี่มีหน้าที่น้อยกว่ายายนะนี่ ผมดูแล้วนะครับ ยายนี่มีหน้าที่หลักเลยนะนี่ <laughs> นะครับ เอายังไงเดี๋ยวไปคุยกับยายครับ นี่แหละครับยายครับผม ยายสวัสดีครับนี่แหละผู้ช่ำชองนะครับ
สวัสดีค่ะ
ยายชื่ออะไรนะครับ ยายชื่อ
แม่ปุ่น จันทรส
โอ้ เรียกว่าแม่ปุ่นได้เลยเนาะครับผม
จ้ะ
ยายปุ่นนั่นเอง โอ้โหครับ ดูครับ เต็มหน้าเต็มนั่นเลยครับนี่ ตรงตักท่านนี่ ตรงเต็มกี่ใบแล้วแม่นี่ ฮะ
11 ใบ
11
11 แล้วนะครับ ว้าว ความหวังผมจะได้แล้วครับพี่น้องครับ นะ เหลือเหลือก้น
ได้อยู่ 11 เหรอ
นะครับ เหลือก้นกับหัวนะครับ หัวนี่
เออ เนี่ย นะครับ ตูดมันนี่กับหัวนี่
ครับ แม่ทำอะไรบ้างหน้าที่ของแม่
ทาสี
ทาสี
เช็ดเหล็ก
ฮะ
ทุบเหล็ก
อ๋อ ดัดแล้วพ่อ
ดัดดัดเหล็ก
ดัดใช่ไหมดัดให้พ่อใบ
จ้า
ดัดเสร็จปุ๊บยังไงต่ออีกหน้าที่ ทาสี ดัดเหล็ก
จ้า
ถักอันนี้ด้วยไหมนี่
เออ ถักหัว
โอ้ นี่ฝีมือยายใช่ไหมนี่
จ้า
โอ้ แสดงว่าพ่อใบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ทำแต่
แล้วตังค์ต้องให้ยายอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้หรอกนะครับ เออ โอ้โห
ถักหัวนี่
ถักหัว
จ้า ก็ดัดเหล็ก
ดัดเหล็ก
ก็ทาสี
ครับ ก็มี
แค่นั้น
ช่างช่วยพ่อใบเต็มที่เลย ไม่ต้องจ้างคนแล้วครับนี่ นะ ได้ยายช่วยแล้วนะครับ ทีนี้ใส่ตูดใส่ก้นนี่ยังไง ยายเป็นคนใส่หรือว่า
ตา
โอ้
ตาเป็นคนใส่
ตาเป็นคนใส่นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละ นี่แหละ
ฝาอีก
เฮ็ดมาเป็น
ครับ ก็คือทำสามอย่างแค่นั้นเองนะครับ ก็คือทาสี ดัดเหล็ก แล้วก็ถักตรงนี้
ถักตรงนี้
ครับ นี่แหละครับ ดูลายของยายนะครับ ลายมันจะไม่เหมือนกันนะพี่น้อง นี่ของแท้ต้องลายแบบนี้นะครับ ถ้าลายแบบอื่น พ่อใบเอาใครมาถักเนี่ยยุ่งเลยนะครับ เอาคนอื่นมาถักเนี่ยยุ่งเลย <laughs> ถ้าลายอื่นนะครับ
ถักบ่ได้แล้ว ผู้อื่นมาถัก ถักก็บ่ได้
โอ้ ถักไม่ได้เลย
เฮ็ดไม่เป็น
ครับ อันนี้ยายหัดหรือว่ายังไง
ถักเอง
เฮ็ดเอง ทำเอง
ทำเอง
โอ้ คิดเองเลยลายนี้เลย
จ้ะ
ครับ
ทำเอง
นี่แหละครับ นะ เป็นลายเดียวกันกับที่ผมเอาไปจากร้านน่ะนะพี่น้องครับ
นั่นแหละ ถักเอา
นะครับ นี่แหละ
มีตาเสร็จแล้วก็จะทำตูดมัน
ครับ ทำกรง ทำพื้นกรงเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ครับผม นะครับ 11 ใบนะครับ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมาเอาอีกรอบนึงนะครับ ว่าจะนัดกันอะไรยังไง ยายประมาณอีกกี่วันเสร็จ เอาให้เดาๆ ไว้ก่อน
มันสิจักมื้อละ
เอา
มันสิทาแต่ตัวนี้
ไม่ คือไม่ต้องรวมหัว เอาเฉพาะใส่ตูดมันนี่ คือใส่ตูดแล้วก็ตัดทำประตูนี่
คันเพิ่นเฮ็ดอันนั้นแล้วก็สิได้ใส่อยู่
โอ้
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไป เฮ็ดไปซุมื้อ
เป็นชุด นะ เป็นชุดนะครับ
ค่ะ เป็นชุดนะ
นี่มือ มาแต่นี่ก็มาแต่อันนี้ไปเลย
ครับ อ๋อ
บ้านได้หก มื้อนี้ได้ห้า
ครับ พ่อใบบอกว่าถ้าทำอันนี้ก็คือทำอันนี้ทั้งหมด เป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ ถ้าถักก็คือถักเป็นชุดเป็นชุด
จ้ะ
จะไม่รัดหน้ารัดหลังนั่นเองนะครับ ทำเป็นชุดเลยนะครับ ชุดละห้าใบ ชุดละหกใบนะครับ นี่แหละ เรียบร้อยแล้วครับ
10 ใบแล้วก็ได้อยู่เด้
นะ 10 ใบแรกนะครับ เดี๋ยวให้เสร็จก่อนให้ผมมาเอาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงแบ่งให้นะครับผมเนาะ ก็อย่าเพิ่งจอง ยังไม่รับจองนะครับ ตอนนี้ยังไม่รับจอง เดี๋ยวไปผมมาเอารอบหน้า ผมก็จะลงคลิปแล้วก็ค่อยโทรมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้มาหาท่านแล้วนะครับ มาดูแล้วนะครับ
จ้ะ
เห็นว่ามีผู้ช่วยนี่นะ นี่คือผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยคือคนนี้นี่เองนะครับ รับสมัครพนักงานเพิ่มไหมยาย <laughs> พ่อใบบอกว่า โอ้ แค่นี้ก็คุยกันยากแล้วนะครับ ปวดหัวแล้วทุกวันนะครับ <laughs> นะครับผม เอาละครับพี่น้องครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ใจเย็นครับพี่น้องครับ งานพวกนี้มันเป็นงานฝีมือนะครับ งานแฮนด์เมดนะครับ แล้วก็ทำแค่คนสองคนนะครับ มันไม่ได้ใช่ว่าจะได้เยอะนะครับ ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ นี่ยังดีนะนี่ที่ขึ้นลวดก่อนไว้ได้เนาะยายเนาะ จ้ะ ครับ มันง่ายเพราะว่ามันไม่ได้เหลา มันไม่ได้เหลาตอกเหลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้เหลาไม้
ไม่ได้เหลา
นะครับ มันเป็นแบบแค่ปอกแล้วก็ดัดดัดดัดแล้วก็เสียบเข้าเลยนะครับผม เอาละพี่น้องครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ใจเย็นนะครับ ไม่รับจอง เดี๋ยวยังไง 10 ใบเมื่อไหร่ผมขนไปที่บ้านแล้วก็ค่อยโทรมานะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ไปก่อนครับยายครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า
แล้วก็พ่อใบครับผม
ครับ
ไปก่อนครับพ่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ